ตัวเลขสวยๆอย่างนี้คิดว่ามาจากแวคคัมปั๊มตัวไหนน้าแป้งจะโม้ให้ฟัง
อ้าว ตัวแรกของราชบุรีนะฮะมาแล้วนะฮะกับแวคคัมปั๊ม หก ซี เอฟ เอ็ม OSUKA นะฮะเดี๋ยวไปดูพลังดูดกันนะฮะว่ามันจะดูดได้โหดขนาดไหนนะฮะตัวนี้ไป เดี๋ยวลุยกันเลย ปึ๊บ เปิดเครื่องตรงนี้นะฮะ
เปิดแว็กทิ้งไว้เลยนะจะมาโม้ประสิทธิภาพให้ฟังว่ามันคุ้มไหมถ้าเราจะซื้อ อย่างแรกเลยนี่ก็คือโอ้โห ดีไซน์ที่ถือว่าสุดสวยจริงๆ อัตราการไหล หก ซี เอฟ เอ็ม True State หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลิตรต่อนาที มอเตอร์ก็ใช้แบบไร้แปรงถ่าน ยืดอายุการใช้งานเป็น สอง เท่าไปเลย ตัว body นี่ก็ทำมาจากอลูมิเนียมอลลอย ช่วยเรื่องการระบายความร้อนได้ดี พกพาไปไหนก็สะดวกด้วยน้ำหนักที่เบาเบาเจ้าเครื่องนี้หนักแค่ หกจุดห้าสาม กิโลกรัมเท่านั้นเอง ต่อให้หน้างานจะสูงแค่ไหน เราก็ถือขึ้นไปแบบสบายๆเลยพอเชื่อมต่อก็มาให้ สาม ทางเลย ด้วยขนาดหนึ่งทับสี่ หนึ่งทับสอง และสามทับแปด และแบตที่แถมมากับเครื่องก็ แปด แอมป์กันเลยทีเดียว Supreme Power ด้วยนะ ใช้ยาวต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งจุกๆไปเลยต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แต่ก่อนนำมาใช้ก็ควรชาร์จให้เต็มก่อนนะจ๊ะ และระบบที่ว้าวมากคือการแจ้งเตือนก่อนแบตหมด และยังสามารถใช้แบตที่สูงกว่านี้ได้อีก เช่น สิบ แอมป์ถึง สิบห้า แอมป์อ้าว แว็กไปแว็กมาก็เสร็จแล้วนี่หวยที่ออกก็คือ เก้าสิบแปด ไมครอน อันนี้อยู่ในระหว่างการแว็กนะครับ เป็นไง ลึกสุดใจไหมจ๊ะ ตอนแรกนะแป้งก็ไม่คิดว่ามันจะทำได้ขนาดนี้ แต่พอเห็นผลลัพธ์แล้วโอ้โหนะแป้งโคตรว้าวเลยขอบอก ไม่รู้ละสำหรับน้าเนี่ยนะโอเคแล้ว ผลลัพธ์ดีพกพาง่าย ไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยาก เท่านี้นะก็โอเคแล้ว ในราคาที่ไม่ข้ามหมื่นและนี่ก็คือตัวเลขหลังถอดระบบแว็กออกทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้เลย พี่ๆท่านไหนอยากสร้างมาตรฐานแบบนี้ ในราคาสุดแสนประหยัดจริงๆ ฝากตัว OSUKA นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆช่างด้วยนะครับ สนใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลย ทักแชทส่วนตัวมาหาน้าก็ได้นะ